ลาวกำลังเผชิญกับอากาศหนาว หมอกหนา หิมะตก และน้ำกาบ
<laughs>
กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านได้เบิ่งแล้วก็ได้ฟังนำกันเนาะ ก็คือเรื่องของความหนาวเย็นอยู่ในสปป.ลาวของเฮานี่เนาะ โดยเฉพาะก็คือทางแขวงเชียงขวางเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ ตอนนี้เนาะก็คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ภูเก่าลัก ซึ่งถูกบันทึกไว้ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เนาะ ในเวลา สิบห้าโมงสามสิบแปด นาทีเนาะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ว่ามีหมอกค่อนข้างจะหลายพอสมควรแหละเนาะ การสัญจรก็ถือว่าค่อนข้างจะลำบากเนาะ
มารถเก๋งคันนี้หักแล้วนี่
ต่อมาเนาะก็คือภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านป่าห่างเมืองซบเบาแขวงหัวพันเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกแขวงหนึ่งที่ว่ามีความหนาวเย็นที่สุดก็ว่าได้เนาะ
แซ่บปะต่อ
ตอนนี้ล้ำมืออ่ะควายเอาตัวนี้มาล้ำมือไง
<laughs> แดดออกแล้วมัน
ดูไตอ่ะ
โอ้เท่านี้กินอันเยอะแท้
ดูไตแล้วจะทำมึงของไปของจะทำดูไตแล้วว้าว
เย็นวะเอาทิมไหม
ด้วยแล้วก็เจียเจียอะไรก็ไม่หมดเจีย
กินแซ่บปะ
อืมตัวเตะอ่ะดูไตอยู่ไตอยู่เออมันอยู่ที่กากันเนาะวะ
<laughs> คือกินขนมนี่เนาะ
เอาเบียร์ใจเหรอมันจะนับเจ้าเนี่ย
ถ้าเบียร์มันเนาะกินคักวะ <laughs> แซ่บคือขนมเนี่ยนะ
เออ
อ้าว
จับดีๆเลยจับดีๆเลยจับดีๆเลย
ว้ากระดูกสวดเจ้าถึงก็ทัดใจฮอด
โอ้เอาทิมบ่หนาววันนี้นะกินให้ยัง
这是
<laughs> ปานกินขนม
โอ้ยเขาเอามาที่ไหน
นี่อยู่หันนี่
ก็คือดังที่เฮาเห็นนำกันเนาะก็มีทั้งหมอกหนาทั้งน้ำกาบก็หลายๆอย่างเนาะก็ต้องขอขอบใจคลิปวิดีโอดีๆจากทางหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาเนาะที่ว่าเฮ็ดให้เฮาได้เห็นแง่มุมต่างๆของแต่ละเขตแต่ละแขวงของประเทศลาวเฮาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพียงอยากจะมาอัปเดตบรรยากาศความหนาวเย็นทั่วลาวให้กับทุกๆคนได้เบิ่งนำกันเนาะอยู่บ้านของท่านผู้ชมแต่ละท่านเนาะอากาศเป็นจังใดก็สามารถอัปเดตสู่กันฟังได้ทางลุ่มนี้เลยเนาะโดยการคอมเมนต์คอมเมนต์ของท่านไว้ทางลุ่มนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนคำคิดคำเห็นซึ่งกันและกันเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี